สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2025 ทุกท่านครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนัดแรก บานิตออตาวาเสมอลิเกียวอร์ซอ 2-2 เชอริฟติราโพแพ้อูทัก 1-3 ลิกกี้โซเฟียเสมอสปอร์ติ้งบาก้า 0-0 มิทแลนด์เสมอฮิบาเนียน 1-1 อันเดอร์เลชชนะฮังเคน 1-0 เบซิตัสแพ้ชาร์เตอร์โดเนต 2-4 เซเย่เสมอ AEK ลานากา 1-1 และลูกาโน่เสมอ CF อาคู 0-0 มาปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดแรก ซิมบูเสมออาตาน่า 1-1 ซีล่าเสมอไอรุสปิส 1-1 ไพเด้แพ้ AIK โซน่า 0-2 ออดาเสมอ SJK 0-0 อารัตอามาเนียเสมอยูนิเวอร์ซิเตียครูนะครับ 0-0 อาริสลิมาโซชนะบูสกัส 3-2 ฮีเบอร์เนียนแพ้สปาร์ตาเทอร์นาวานะครับ 1-2 เซนโจเซฟแพ้แซมล็อกโรเวอร์ 0-4 อิสเวสชนะเอเซอักมา 4-3 อาโตเบ้ชนะสปาร์ตาปาร์คนะครับ 2-1 ซันกิริสเสมอลินฟิล 0-0 คอนโนซันกิริสเสมอวาลูนะครับ 1-1 ฟิลนิกชนะกายโยเอโต้นะครับ 2-1 โนวาพาซาแพ้จากเกียโรเนีย 1-2 คอนโนโมนะครับแพ้อิสตันบูลเบล็กซิเฮียน 0-1 อเล็กซานเดียนะครับแพ้ปาติซานนะครับ 0-2 ฮัมมอบี้เสมอสปอร์ติ้งนะครับ 0-0 โอมาเนียนิโคเซียชนะตอร์ปิโดคูไตซี่ 1-0 ไวกิ้งชนะโคเปอร์ 7-0 เปโตคุปแพ้ซาบานะครับ 0-2 พาเซียนะครับแพ้ซานตาโคโลมา 1-2 ลีกาชนะดีลา 2-1 AEK เอเทนชนะฮาโปเอลเบเชวา 1-0 ตอร์ปิโดโซดิโนเสมอมาคาบี้ไฮฟา 1-1 ลานิกเสมอ KI 0-0 คอนซิสแพ้นีโมกอตโน 2-3 พาซิก FC ชนะมาริบอนะครับ 1-0 วาเลดินชนะซาตาคาร่า 2-1 วาลัสเนียชนะไวกิงเกอร์เลยวิท 2-1 ซุนเยกาแพ้ไบต้าเยรูซาเล็มนะครับ 1-2 เดนาโมมินแพ้เอ็กนาเทียโลโกไซ 0-2 2 SB เสมอบอนวี่1-1 ดันดียูไนเต็ดชนะ UNA สตาร์เซนนะครับ1-0 ลาคอฟเซโตวาชนะซิลิน่า3-0 ซาราเยโวชนะยูนิเวอร์ตาเดียไคโอวานะครับ2-1 และเดซิตแพ้ลาปิดเวียนนา0-2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ